เอาครับมา นี่เราได้ยางมาใหม่แล้วไม่ใช่ยางได้ล้อแม็กที่เราไปมาที่กรุงเทพนะครับ มา ลงมือเดี๋ยวได้ ใส่รองเท้าให้ใหม่ๆ ดูว่า ลักษณะเป็นแบบไหนแล้วก็เราจะเอาช่วงระยะล้ออะไรยังไงบ้าง ความสวยงาม สวัสดีครับพี่เตอร์
ไม่ดับเลยเหรอ
มาแล้ว
ครับเดียวเลย
ดีตีมันมี hubcap ด้วยนะ เนี่ย
เนี่ย
นี่มันมีจุ๊บมาให้ด้วย
โอเค
นี่
ยกวางไว้นู่นเลย
ที่เราเอามา นี่นะครับ สวยงามไหม
อันนี้มาของเขาเองเลย
ใช่ครับ
สวยจังเลย
เจ็ดอ่ะลงมือใส่กันครับ ครับเดี๋ยวจับ hubcap ใส่ก่อน เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดเพราะว่าอันเนี้ยต้องบอกว่ายางอ่ะเราก็ยังไม่ได้ใช้ยางจริงนะเพราะว่า เดี๋ยวต้องมีอีกหลายสถานีเดี๋ยวใส่ยางนี้ไปก่อนยังไม่ได้ถ่วงล้อยังไม่ได้อะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปจัด fitment ใหม่นะครับ อ่ะมาพี่เอาเลย โอ้โห hubcap มาด้วย กันสั่นนะครับมีปลอก เดี๋ยวไม่งั้นรถสั่น ว่า มันมีมันทำสองสเปคนะมันมีห้ารู ร้อยกับร้อยสิบสี่ เย้ อ๋อทางนี้แล้ว อ๋อ ตาก็ไม่ค่อยดีฮะ มาโอ้ยยังหล่อ เก็บมา
ค่าก็ได้มั้ง
<laughs> อ่ะ โอ้โหเสียว